คนจะไปไหนเนี่ย เอ๊ะอยู่ไหนวะ ตรงนี้มันโซนขนมนี่ว่าเด็กจะถ่ายทำไมไม่เคยเห็นคนหล่อเฮ้ยดูเจ้าหมอนั่นสิหน้าเหมือนโจรเลยนี่แล้วท่านรู้ได้ยังไงมันเป็นโจรนะครับมีแต่พวกโจรเท่านั้นนี่ที่ชอบมองกล้องนั้นจับตาจับตูดดูมันไว้หาตั้งนานก็ไม่เจอ อยู่ตรงไหนเลยเนี่ยเฮ้ย เจอแล้ว ถุงยาง เจอแล้ว เจอเอื้อมมือไปยีบแล้วนะเฮ้ยเจ้าป้าโอ้โหผมเปล่าผมแค่มาเอายาสระผมเอากล้องตัวนี้ถ่ายมันไว้นี้ซูมอีกนิดนะได้ครับท่าน ทางลงแล้ว ฮะ เฮ้ยไอเด็กจะถ่ายทำไมที่บ้านไม่มีห้องน้ำเลยถึงมาถ่ายที่เนี่ยฮะ ยังอีกยังอีกไป เฮ้ยจะตูดงอนไปหน่อยโทษเฮ้ยซูมอีกซูมอีกซูม กว่าจะให้โอกาสเราหยิบ <laughs> เข้าใจแล้วนี่ดูนั้นนี่มันไม่ใช่โจรแล้วนี่มันมาซื้อถุงยางเฉยๆครั้งแรกก็งี้แหละอายจนตูดงอนกันเลยทีเดียวเฮ้ยจะโอ้โหจะมาอะไรนักหนาเนี่ยผ่านไปผ่านมาที่มีตั้งเยอะแยะเฮ้ยเอาอย่างอื่นก่อนละกันนี่เลยผ้าอนามัย
นี่อะไรอะลูกโป่งเหรอ ฮะแม่ครับนี่อะไร
นี่อะไรเหรอฮะอะไรเหรอลูกโป่งปั้นป้างมีตะปุ่มตะป่ำด้วยฮะมานี่มานี่ให้มันได้งี้ กูจะได้ซื้อสักทีเฮ้ยประจวบแม่แกเป็นไงบ้างอะก็สบายดีเฮ้ยหนวดแกยาวมากแล้วนะโกนบ้างนะแกไปยุ่งอะไรกับหนวดกู
<laughs> คนต่อไปค่ะ
เฮ้ยเจ้าตากูแล้วกูใส่ก่อนใส่ก่อนได้เปรียบ วางก่อนเลยไอเด็กอย่าตามมานะมันท่ายกูทั้งวันเลยเอาน้ำส้มครับแล้วก็นี่ฮะนี่ มันเป็นลูกโป่งครับไม่ต้องคิดนาน ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยมีใครอยู่เปล่าคะ
อีป๋ามึงจะทำอะไร ถุงยางนี่ราคาเท่าไหร่อีป้ามึงถามขนาดนี้มึงประกาศลงเฟซเลยดีกว่า80ครับ
ฮะ
80ไม่สงสารกูเลยอีป้า
ทั้งหมด1,200ค่ะ
อ่ะมึงเอาบัตรไปเลยอีป้า
นี่บัตรคุณเหรอทำไมรูปไม่เหมือนคุณเลย
อ้าวนั่นรูปพ่อกู
ทำไมนะเด็กสมัยนี้ชอบเอาเงินพ่อแม่มาซื้อของฟุ่มเฟือยอย่างนี้ซะจริงเลยหาเงินใช้เองก็ยังไม่ได้และยังทำตัวไร้ประโยชน์อีก
อีป้าเสียงมึงแหลมาก
คุณขาลองกินดีบ้างสิคะอร่อยนะเนี่ย
เสียงมึงก็แหลพอกันเลยเนี่ย ฮะ เฮ้ยนี่ลูกแกเอาเงินไปใช้ตั้ง1,200แล้วเนี่ยเอาไปซื้ออะไรเนี่ยหาเงินใช้เองก็ไม่ได้แล้วยังจะโอ้ยน่าเบื่อ
นี่คุณขาแดกก่อนดีกว่าค่อยถามตอนเขากลับมาก็ได้
นี่กูเบื่อจะกินอะไรเดิมๆแล้วเนี่ยแล้วยังจะมาใช้เงินเปลืองอีกโอ้ นั่นไง งานเข้ากูอีกแล้ว ครับไอ้ประจวบเอาเงินไปซื้ออะไรทั้ง1,200อะฮะพ่อครับผมเอาไปซื้อข้าวแล้วก็แป้งอะไรพวกเนี้ยฮะ มีน้ำมันพืชแฟนต้าแล้วก็กระเทียมครับผมแล้วก็
ถุงยางค่ะ
อีป้าทั้งหมดนั่น1,200ใช่ไหม คือ ท่านจะขำอะไรนักหนาครับท่าน พ่อครับ ผมซื้อถุงยางมาฮะอะไรเนาะถุงยางไงพ่อ มันป้องกันโรคเอดส์ได้ป้องกันท้องก็ได้หนองในก็ยังได้ คืนนี้ผมไม่กลับบ้านนะครับแดกกินข้าวเย็นแล้วนอนได้เลย อย่างนี้เป็นไง
ขอบคุณมากครับพี่ป้า
ก๊อปคลิปนี้ไว้เลยนี่แล้วเดี๋ยวไปอัพลง YouTube นั้น หาแน่นอนเลยทีเดียว
คุณขาตกลงเขาซื้ออะไรมาเนี่ย
ฮะ เออ ก็ของที่ต้องมีติดบ้านไว้พวกข้าว แป้งกะทิ